เน่ๆไอ้เบก
ครับแคป
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับผม
วันนี้เราจะมาตี Signora กันนะครับผม
เรียบง่ายดีจริงๆเชียว
เปิดคลิปแบบรวบรัด
นั่นแหละแล้วก็จะมาตี Signora นะเป็นเรียกว่าบอสรายสัปดาห์ตัวใหม่เลยเนาะ
อือฮึอือฮึ
สำหรับ patch ที่เข้ามาเนาะก็เนี่ยเดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูมันก็จะอยู่ตรงอันนี้นะนี่เป็นบอสรายสัปดาห์ตัวใหม่ยังไม่ได้ตีเลยนะก็เรียกว่าคนที่เล่นก็คงตีในเรื่องกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ว้าว อือฮึอือฮึ
ก็เรียกว่าก็ สนุกดี
สนุกดีจะไม่ spoil เรื่องแล้วกันนะเผื่อจะมีคนยังไม่เล่นเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็เรามาตีเฉยๆแล้วกันเผื่อบางคนจะไม่เล่นใช่ไหมโอเควันนี้ก็ไปตีเลยเดี๋ยวบิ๊ก
ใช่ฮะกิจกรรมใหม่มาไม่เล่นนะมาตีบอสได้สัปดาห์ไอ้เหี้ย
มันอยากตีอะดีเซียนอะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปแทนเนาะเราไม่วางตรงนี้เนาะเพราะว่าเราจะได้แบบดูปราสาทด้วยเนาะ
อืม
เพราะว่าตอน patch ที่แล้วมันเหมือนมันไม่ได้เปิดใช่ไหมตรงนี้เข้าไม่ได้เนาะ
ใช่กูเลยจะถามเลยว่าทำไมไปเปิดคลิปตรงนู้นไอ้เหี้ย
พอเข้ามา <laughs> กูอยากเดินเล่นด้วยไงเนี่ยเพราะปกติเวลาเรามาเนี่ยทหารพวกนี้มันก็จะไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ตรงนั้นบ้านใครไม่รู้นะบิ๊กมึงไปเหยียบบ้านเขาเดี๋ยวเขาด่า
โทษโทษโทษครับโทษครับโทษครับ
ดูหน่อยดูหน่อยแต่ไหนๆพูดไม่จบเลยถ้าตอน patch ที่แล้วก่อนที่จะนั่นเนาะมันก็จะทหารก็จะบอกห้ามเข้าไหมแบบเรากำลังโดนตามจับอยู่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็เดินได้เรียบร้อยแล้วเดินไปไหนก็ได้
อืม แล้วนี่โดนตามจับไปคนเนี้ย
คนไหน
คนเนี้ย
<laughs> ไม่โดนไม่โดนไม่โดนแล้ว
ไม่โดนละ
ไม่โดนแล้วรอดแล้วรอดแล้วโอเคก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอุ้ยปกติที่เราไม่ได้มาเดินแบบเดินแล้วเปิดตรงนี้เลยเนาะปกติก็ว้าวเข้าไปเลยเนาะ
ตื่นเต้นเหี้ยอะไรมากมายวะเนี่ย
<laughs> มาก็ Signora นะก็จะใช้เป็นน้ำแข็งกับไฟนะเราก็ต้องเลือกตัวให้ดีนะเบคว่าเราจะเอาอะไรไปตีนะ
โอ้แล้วเราก็ไฟกับน้ำไปก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด็ใช่
ไฟเออว่ะใช่ใช่เบคใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็เอาตัวฮิลไปสักหน่อยนึง
งั้น เนี่ยแล้วมึงก็เอาเบนเดตมาเพราะว่ากูไม่มีเบนเดต
เฮ้ยมันจะ perfect ขนาดนั้นเชียว combination ของพวกเราเนี่ยโอ้
อุ้ยน่าจะชิลเลยนะแล้วเดี๋ยวพอ wave แรกมันเป็นน้ำแข็งใช่ไหมกูตีก่อนแล้วเดี๋ยว wave หลังกูตีอ่ะ
โอ้แบบสลับกันลุกสลับกันรักนะแบบว่าโอ้สวิตจิเลยปะ
นั่นแหละนั่นแหละไปแล้วเลยเฮียเฮียก็ตอนเล่นก็รู้สึกว่ามันยากเนาะในเรื่องอะนะตีนานอยู่นะ แต่นี้ก็ไม่รู้จะยากไหม
แต่กูว่าง่ายนะ กูว่าง่ายนะ
เก่ง <laughs> เก่งจ้าเก่ง
震えてるじゃない。
อุ้ยมันเดินไปแล้ว
血管のせい？
โอ้
それとも恐怖？
บิ๊กมึงเปิดเร็วจังเลยกูยังไม่ได้ตีบิ๊กกู cutscene อยู่เฮียมึงรีบเหรอ
อ้าวเหรอ เมื่อกี้มันบอกว่ากูสั่นเพราะความกลัวกูทนไม่ได้อะกูซัดไปก่อนเลย
โอ้ ทนไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวมันจะมี mechanic อันนี้นะเพราะว่าตอนเราตีมันจะมีติดน้ำแข็งเนาะแล้วก็ต้องไปตีไอ้ข้างนี่อะไรตีให้ดูแล้ว
ว้าย
ตีนี้เพื่อเอาให้มันแบบว่าความหนาวมันหายไปนะ นี่เห็นไหมมันก็จะระเบิดไฟมาแล้วความหนาวก็จะหายไปจริงๆแล้วไม่ต้องตีก็ได้นะถ้าเกิดว่า
โอเค
damage พอเนาะ
อือฮึแล้วพอไหมเราอะ
ก็ตีให้มันเปลี่ยนฟอร์มพอเลยเอ้ย
อันนี้ไงนี่ไง
อันนี้ทำอะไรนะ
อันนี้เราต้องไปตีข้างๆไว้แล้วก็เก็บผีเสื้อมาเก็บผีเสื้อมาตี
อันนี้ อ๋อ ใช้ไฟตีเฉยไม่ได้หรอ อันเนี้ย
ก็ได้นะแต่รู้สึกมันลดช้านะเนี่ยมึงเห็นผีเสื้อไหมเก็บไปอ่ะเนี่ย
ไหนเก็บไงอ่ะ
เก็บปุ๊บตีเนี่ยปุ๊บเห็นปะเนี่ยมันจะหายไปเห็นไหม
อ๋อ
ใช่เราต้องหาผีเสื้อแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวไฟก็ใช้ไฟได้เหมือนกันนะเนี่ยมันจะลดนิดหน่อย
เอ้ยเนี่ยผีเสื้อผีเสื้อ
เออไปเก็บไปเก็บไปเก็บมาตี
มีอีกไหมโอ้ยเหมือนผีเสื้อในรกเลยเนาะ
มีด้านนรกในเรื่องบิดเซฟมรณะนะบอส
ใช่แล้วครับผม เฮ้ยกูได้ใจกันแล้วพี่กูใจกันแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่ง
อะ
โดนไหมโดนไหม
เกือบดูเบนเน็ตตายเปล่าไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนเหมือนว่าหลบทันไปดิ
เกมนี้ก็เป็นฟอร์มสุดท้ายของ Signora นะก็หลักๆไม่มีอะไรก็คือตีให้ตายเนาะ
กระจอกเนาะมี2ฟอร์มเองชายมีทั้ง3ฟอร์ม
ใช่ไหมเอ้ยแต่เมื่อกี้ก็นับเป็น3แล้วก็ร่างแรกแล้วก็ร่างน้ำแข็งแล้วก็นี้ก็เป็นร่าง3ป่ะประมาณนี้ไหม
ไอ้ร่างน้ำมันนับด้วยเหรอ
อัปเดตมันเป็น phase เหมือนกันอ่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะเปลี่ยนเป็นแบบว่าเราจะติดไฟแทนตีนี้ก็จะกระจายเป็นน้ำแข็งเนาะ
ใช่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 
ก็จะทำให้เราแบบว่าติดเอ้ยเผาไหม้หายไปอะนะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค
เกบอสจะใส่ skill ยังเดี๋ยวจะได้ ulti เป็นเน็ตบอส
ยังไม่มีติกอะไรบ้าง นี่ผมไม่ชอบเลยแม่งว้าไปว้ามา
แล้วก็ลืมบอกไปนะนี่อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะเพราะว่าเราอาจจะตีกันเร็วใช่ไหมอันนี้ก็ใกล้จะจบแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เดินทางมาครึ่งทางแล้ว โอ้ยร้อนบิ๊กร้อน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 
อาซุยนะอาซุยโอ้ยบอสเมื่อกี้มันปล่อย wave ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดนหลบได้หลบได้ไอ้บิ๊กบิ๊กตีข้างๆกันวะบิ๊กกูร้อนว่ะ
ข้างๆกูตีไปแล้วมึงก็มาตีดิมึงเอาไปดิเหลือเม็ดนึงเอาไปดิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยบอสโดนเคี่ยนไว้บอสโดนเคี่ยน
เฮ้ยชอบเลยชอบเลย โอเคได้แล้วได้แล้วเย็น
โอ้นี่กูเพิ่งเคยเล่นชายแบบยิงแต่ธนูวะแดบอะ
ชอบไหมล่ะ
รู้สึกแปลกใหม่มากเลยอะ ไม่เอากันยูมาไว้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยเหี้ยอุ้ยมันร้อนเลยขนาดนั้นบิ๊กดูดิเกือบตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอสบอสบอสอันนี้หลบบอสต้องหลบอันนี้ต้องหลบ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อะไรอ่ะถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
อันนี้มันจะเอาแบบหายไปไหนแล้ววะมันจะเป็นไทฟูนหรือว่าเป็นไต้ฝุ่นไว้บอส
โอ้มันจะได้ฝุ่นตามมันไปเออ
ไอ้นี่ไงนี่ไงอือแบบ
โดนป่ะโดนป่ะโอ้ยทีละ300เองดิเฮ้ยทีละเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยบิ๊กบิ๊กกูเองกูเองกูเอง
ไอ้กูเอาไอ้บอสบอสกูเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยกินยาได้ไหมจัง โอ้49,000ไอ้เหี้ยไปแป้นของมาใหม่นะ
มันไม่ขี้หรือเปล่า
น่าจะคีนะเมื่อกี้อุ้ย
ไม่เอาจริง49,000มันก็เป็น damage ที่คนทั่วไปควรจะทำได้ป่ะใช่ไหมไอ้พวกนั้นเขาปั๊มยากันที่เขาโชว์กันอ่ะใช่ป่ะ
เหรอ
เอ
อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยของกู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 
เฮ้ยบอสบอสบอส
เฮ้ยเฮ้ยกินยาก่อนกินยาก่อน พี่อย่าแย่งดิเอ้ยกูได้กู
อ๋อได้มันได้มันแดงได้บอสได้อยู่ข้างกันบอสแบ่งได้บอส
อะไรละละละอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยบอสชายกูอิ่มไว้บอสจิบหายแล้วบอสเมื่อไหร่มันจะออกมาสักทีวะ
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิงเข้าไปที่กระบาล
เออ
ยิงเข้าไปที่กระบาล
เออโอ้ยโอ้ยหลบหลบกูไปไหนแล้ววะตัวมันวาร์ปเก่งจังเลยอะ
ยิงเข้าไปที่หัว ยิงเข้าไปที่หัวหัวนมไอ้เหี้ยหายตลก
ไม่เฮียบุกเสืออีกแล้วเนี่ย
เอ้ยกูโดน burn บอสอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเออบิ๊กแตกบิ๊ก
กูตายเหมือนกันบอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูชุบดีรู้แล้วกูชุบดีรู้ไปแล้ว
เอาบอสต้องตีนี้ก่อนบอสมันร้อนมากเลย
ตีแล้ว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 ตัวนึง
โอเคบอสเราต้องใส่แล้วบอสต้องใส่แล้วเราลีลามากไปแล้วเราโชว์ทุก
เอากูเนี่ย
mechanic แล้วตอนนี้
เออถือว่าโชว์ครบเลยนะตัวเนี้ย
ครบแล้วครบแล้วตายไปหนึ่งศพก็ไม่ใช่เรื่องแล้วไอ้เหี้ย
โอเค
ฉันไม่เคยต้องการความช่วยเหลือฉันไม่ต้องการมัน
นี่ไงไม่ต้องการล่วงไปดีสัน <laughs> แล้วไหนเนี่ยมาดูของซิวิ
ไอ้บอสเดี๋ยวก่อน
เลซี่ผมหมดเลซี่ผมหมด
กูหมดไปกัน <laughs> ผมไม่น้อยหน้าคุณหรอกคุณบอส
ลืมไปดิ มันกดกัน มาเช็คของซิว่าอันนี้ได้อะไรก็จะเป็นของอัพใหม่แล้วอุ้ยดอกไม้เหมือนของคิมสันเลยบิ๊กแบบคิมสันที่มันแตกสลายแล้วบิ๊ก
โอ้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 ฟังดูสุดยอดเลยเนี่ย
แล้วก็มีอันนี้ก็น่าจะไปอัพพวกตัวใหม่เนาะก็กูยังไม่รู้ว่ามันมีใช้อัพตัวอะไรบ้าง
ก็น่าจะแถวแถวแบบ ไรเดนซาระอะไรอย่างงี้ไหมแถวแถวนั้นแหละ
อาจจะประมาณนั้นอาจจะประมาณนั้น เอาล่ะไอ้บิ๊ก
เอ้ยมันคุยกับใครวะ
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่เนี่ย
ตัวนี้โอเคก็ตีไปเรียบร้อยไปเนาะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ก็เรียกว่าลองตีบอสเลสลาตัวใหม่ให้ดูนะ
อืม
แต่ว่าเราก็โชว์ mechanic ได้ครบเลยเนาะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะแบบทุกฟอร์มเลยตายไปด้วยที
ใช่ ตายไปคนละหนึ่งศพมาแต่ว่าเรียกว่าเห็นทุก skill เลยนะ
เห็นครบเลยนะปกติจะตายเร็วไม่เห็น mechanic อะไรเลยก็นั่นแหละโอเคก็มาลองตีกันได้แล้วก็ต้องตีกันทุกคนอยู่แล้วแหละ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นบอสรายสัปดาห์ที่ทุกๆคนก็ต้องตีเพิ่มขึ้นนะในหนึ่งสัปดาห์ก็จะตีได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ใช่ก็รวมกับอันเก่าด้วยก็เป็น5ตัวแล้วไหม
ก็ นั่นแหละก็จะได้แก่
สตอมเทเลอร์นะครับหมาป่านะฮะ ชายตัวหนึ่งแอสตาฮาแล้วก็ Signora นั่นเองนะครับผม
ส่วน Signora นี่อยู่ที่
รวมทั้งหมด 6ตัวด้วยกัน
5หรือเปล่าไอ้บอส
อ๋อ
โอเคก็อย่าไปลืมตีกันนะ
ครับผมก็ได้ของก็เหมือนเดิมเอาไปอัพตัวละครนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปสั้นๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ
อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเพื่อเราไปพัฒนาคลิปต่อๆไปนะครับส่วนคลิปสั้นๆอย่างนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะ
ชอบแบบนี้ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ